โอเค เราเจอคุณฮอต40 Pro อ่าฮะ โอ้โหเป็นไงชื่อเรา GM มาโลดเลยนะครับ <laughs> โอ้มาเอาให้ช็อกเลยหยอกเล่นนะครับ โอเค เป็นเสียงดีกว่า เดินม้าเทียมคู่กลางเหรอ โอเคเขากินตัดเลยนะ <laughs> ไม่เข้าเมนไลน์นะครับ อะไรอ่ะ กินอย่างเดียวเลย โหดมากคนนี้ โอเค What? Wait, what? What is that? งงมากอะ Not understand. What is your idea? Okay. อืม อ๋อ โอ้ โอ้ อือฮึ ผูกไว้ก่อนนะ โอเค What? หลบคุ้นหลบคุ้น What?
เอาโค้งขึ้นไปต่อเลยนะครับ What is that? เอ๊ะเบี้ยเขาก็เป็นซ้อนนะ ตามหลักนี่ ไม่น่ามีใครเดินแบบนี้นะ ไอเดียวคืออะไรผมงงมากเลย What is your idea? Very confused. Confused. โอเค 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 What? เร็วๆเนี่ย With this นึกไม่ออกแล้ว What? น้อยครั้งนะที่ผมจะงงอ่ะแต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ไม่กี่ครั้งนะที่ผมงงกับว่า คือผมงงกับไอเดียเขาไง ทำให้แบบ แอบเดินแล้วงงอยู่เหมือนกัน
ตี
โอเค What bar? เอวะ โอเค งงนะ คือประเด็นคือเขาเดินให้เบี้ยซ้อน ผมไม่ค่อยเก็ตว่า for what ครับ อืม Don't understand เราก็ลองใช้เบี้ยที่มีมากกว่า เล่นดูนะครับ ก็ไม่รู้ชนะไหมนะ But super confused อะ K K K โอ้ชนะยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ด้วยความที่เกมนี้เราอาจจะเดินไม่ค่อย คมเท่าไหร่ผมว่า เดินเร็วมากเลย Maybe not have enough time to win this. มายก
Hmm.
มายกตานี้กินเรือกินโคนมา Not good. Okay, maybe this one. Maybe this one. เอ๊ะเร็วอ่ะ ผมคิดแทบไม่ทันแล้วเนี่ย เฮ้ย So confused. I'm very confused about this one. I do. Yeah. So okay. Oh, so yeah. คิดไม่ออก เดินเร็วมากเลยนะเนี่ย Very fast อะ ระดับที่ผมจะเดินไม่ทันแล้วนะ What เก่งมากอะไม่รู้เหมือนกัน What is this man? Oh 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 เดินไม่ทันเลยอะ โอ้ my god ถ้าเป็นเขาเดินเบสทุกตาเลยหรือเปล่าเนี่ย ว้าว โอ้ my god defense แบบเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย นี่แทบจะ สุดของการ defense แล้วนั่นเนี่ย <laughs> ส่วน จับโคนเรือผูก ได้ปะ นี่คือแบบ เดฟ999นะ คือถ้ายังแพ้อีกนี่ผมสงสัยแล้วนะ คือถ้ายังแพ้อีกนี่ผมแอบสงสัย AI หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห super fast อะ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ โอ้ ไม่งั้นเราแพ้แน่เราต้องกินก่อนนะ Save the day รถถอดตัวตรงนี้เข้าไม่ได้ โว้ lose แพ้ บีบเป๊ะเลย อันนี้คือไม่ไหวนะสู้ไม่ได้ ไม่มีอะไรเหลือให้เล่นแล้ว ไม่น่าจะสู้ได้แล้ว โอ้ ผมว่าผมน่าจะได้เปรียบนะแต่ว่าเขาเดินเป๊ะเหมือนเป๊ะสุดๆอะจนแบบว่า ไม่มีจังหวะที่จะเล่นได้ เลยน่าจะผมว่าคงแพ้มั้ง แต่ความจริงก็น่าจะเสมอได้นะ ถ้าแต่ผมไม่รู้ผมจะเดินทันไหมเพราะเขาเดินเร็วมาก เนี่ยเห็นไหมตอนที่เร็วมาก โอเค very fast น่าจะแพ้นะเป๊ะมาก แม้กระทั่งแบบนี้ก็เป๊ะ อันนี้ไม่น่ารอดนะเนี่ย What?
โอ้ my god บันเดอร์นะบันเดอร์ โอ้บันเดอร์นะ โอ้ นี่เราโฮไว้เกือบเสมออะไรมั้ง อันนี้แต่คนนี้คงไม่รอดแล้วล่ะ เชียวไป <laughs> เอ่ม คิดไม่ทันนะ โอ้ โอ้ซุป เออตายแน่นอน โอ้ my god โคตรไปอะ เกมนี้น่าจะต้องแพ้นะไม่ไหวแล้ว What มีโอกาสที่เขาจะเดินนี่แล้วเดินมาจับ What จริงนะผมเริ่มคิดว่าใช่จริงๆเลยนะ ผมเริ่มคิดว่าใช่แน่ๆเลย มันแปลกๆอ่ะ What ทำไมถึงถอยขุน ทำไมถึง ไม่รีบหงายเบี้ย ทำไมถึงไม่ขุนเข้ามา What จะไล่ได้เร็วกว่านี้นะผมว่าตามหลักแล้ว What? แต่เกมนี้ผมไม่มีโอกาสจริงนะ ดูสู้ไม่ไหวจริงเกมนี้ โอ้ อันนี้ ผมเกิน ผมว่ารูปนี้มันใช้แค่10 วิก็ทันหรือเปล่า แต่ถ้าไม่จนนี้ผม ถ้าไม่ทันนี้ผมแอบคิดเลยนะว่าใช่ แบบจริงจังเลย เผลอๆนี่ผมว่านะ เผลอๆผมชนะเวลาได้จริงนะผมว่า ตลกมากเลยนะ อืม แค่ลองเดินไปเรื่อยๆดูก่อน เพราะจริงๆถ้าไล่ได้แป๊บเดียวก็จนละ โอเค โอ้โห รอดไปได้นะเรา ไม่แน่ใจผมเกมที่ผมไม่มั่นใจว่าเขาอาจจะเก่งก็ได้นะหรืออาจจะ AI ก็ได้ not sure แต่ก็ถือว่าโอ้โหเป็นเกมที่ เหนื่อยนะ <laughs> ที่เราเปิดได้เปรียบนะแต่ผมว่านะ ผมอาจจะรีบระเบิดออกไปทำให้ชนะยากนะครับแล้วก็กลายเป็นพอฝืนไม่เรื่อยก็กลายเป็นแพ้นะ อาจจะต้องเตรียมตัวบางที maybe เขาอาจจะรับได้ไปทุกตาเดินนะก็เลยต้องเสมอนะครับก็ตำราเราก็มีนะมาขวาที่มาเทียมคู่กลางนะครับก็นี่ที่เล่ม1นะครับส่วนนี้คือเล่ม2นะครับอันนี้เอาไว้ใช้กับอันนี้คือไว้ใช้กับสุดยอดเซียนด้วยกันนะเป็นท่าพื้นฐานนะครับส่วนอันนี้เป็นท่าไม้ตายนะครับไว้ใช้กับมือที่ต่ำกว่า16เซียนโอเคครับสวัสดีครับ แล้วก็ เรายังมีคอร์สเรียนด้วยนะถ้าใครสนใจมาขวาสู้ทุกรูปมาขวาตีม้าเทียมคู่กลางมาขวาตีม้าซ้ายและมาขวาตีม้าซ้าย โอเคสวัสดีครับ